สิ่งสำคัญที่สุดของการใช้กฎแรงดึงดูดก็คือการที่เราจะต้องคงสภาวะของระดับคลื่นพลังงานนั้นไว้ให้ได้มากที่สุด ถ้าเราไม่รู้สึกพอใจกับชีวิตของเราในวันนี้ ถ้าเกิดว่าคุณพอใจมันแล้ว พอใจกับสิ่งที่คุณเป็นแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ และกฎแรงดึงดูดต่อให้คุณไม่ใช้ กฎมันก็จะทำงานของมัน เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ มันคือหนึ่งกฎของจักรวาล การที่คุณใช้กฎแรงดึงดูด ร้องขอแล้ว ทำไมยังไม่ได้ผลลัพธ์ ทำไมผลลัพธ์เกิดช้า ทำไมฉันไม่ได้สิ่งที่ปรารถนา นั่นเป็นเพราะว่าคุณยังไม่สามารถคงสภาวะระดับคลื่นพลังงานที่มันอยู่ในระดับคลื่นเดียวกันกับสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าวันนี้คุณอยากได้ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ อยากได้ผู้ชายที่รักคุณ อยากได้ครอบครัวที่มีความสุข คุณจะต้องเช็คพลังงานตรงนี้ของคุณก่อน ย้ำอีกครั้งหนึ่ง กฎแรงดึงดูด มันคือหนึ่งกฎของจักรวาล และกฎแรงดึงดูดทำงานด้วยการดึงดูดสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในคลื่นระดับเดียวกัน มันจะดึงดูดเข้าหากัน นี่คือกฎแรงดึงดูด ซึ่งมั่นคงและชัดเจนเชกเช่นเดียวกันกับกฎแรงโน้มถ่วง อ่า เก็ตปะ?